ครับผมอติรุธสิงหะอัมพลนะครับชื่อเล่นชื่อนัทนะครับแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องพลิกดินสู่ดาวเกราะกายสิทธิ์วัยอลเวงนะครับแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดครับกำลังถ่ายทำเรื่องพยัคฆ์ยี่เกนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วน MV เนี่ยก็เล่นมาไม่กี่ตัวเองฮะของโปลาสออนพ่อครัวแม่ครัวนะฮะนะแล้วก็เนี่ยจะบอกว่าเวลาถ่ายทำละครหรือว่าถ่ายหนังเนี่ยการแต่งหน้าเนี่ยคือเป็นอะไรที่แต่งหน้าเข้มมากเพราะว่าการแต่งหน้าเข้มเนี่ยมันจะช่วยให้หน้าของเรานะฮะจะมีเฉดมีมิติขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแบบเรารู้ว่าต้องแต่งหน้าจัดขนาดนี้เนี่ยต้องมีวิธีรักษาหน้าอย่างไรบ้างอยากรู้แล้วใช่ไหมฮะ มารู้จักกับตัวแรกที่ผมใช้ก่อนเลยดีกว่านะฮะหลังจากเสร็จจากกองละครปุ๊บเนี่ยผมกลับไปที่ห้องครับนี่เลยขอแนะนำตัวนี้เลยฮะนี่ Philogina Detox Cleansing Milk นะฮะตัวนี้เห็นไหมชัดๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมนะครับอาจจะช่วยทำความสะอาดนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าชำระสารพิษนะแล้วก็สารเคมีที่ตกค้างอยู่ด้วยนะเพียงแค่อาจบีบครีมออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมทำอย่างนี้เลยฮะ <coughs> ผมเอาครีมเนี่ย ปาดไปปาดไปปาดไปสักพักหนึ่งฮะเอาสำลีเช็ดให้ออกนะฮะประมาณ2รอบ2รอบรู้เรื่องครับครีมเคลิมสารพิษ แป้งพับแป้งฝุ่นออกหมดเกลี้ยงแล้วจากนั้นครับผมเข้าห้องน้ำเลยใช้ตัวนี้ฮะนี่เลยครับสบู่หน้าเด้งน้ำนมขาวแท้ 100% ครับนี่ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมจะบอกให้เลยว่านะฮะนี่ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำขาวเนียนนุ่มหน้าเด้งแน่นอน confirm นะฮะ ใช้ตัวนี้นะฮะจะช่วยให้ทำให้หน้าของเราเนี่ยใสเนียนอย่างแน่นอนเลยนะครับแล้วก็จากเสร็จนี้ปุ๊บเช็ดหน้าให้แห้งนะฮะเช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็ออกจากห้องน้ำนี่เลยครับนี่ ตัวนี้ครับเป็นโทนเนอร์นั่นเองจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยสะอาดยิ่งขึ้นหลังจากใช้นี้เสร็จปุ๊บนี่เสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ตัวนี้นะฮะแล้วก็บีบใส่ สำลี บีบใส่สำลีเล็กน้อย1 2 3ปุ๊บแล้วก็เช็ดไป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 นะแล้วจากนั้นเนี่ยผมใช้ตัวนี้ครับ นี่เลยเป็นครีมปรับสภาพผิวในเวลากลางคืนครับจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยเต่งตึงเหมือนกับว่าสภาพผิวของเราเนี่ยได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งในเวลากลางคืนนั่นเองนี่หลังจากใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมใช้นี่เลยครับ นี่ฮะ บำรุงผิวเพื่อผิวขาวกระจ่างใสนี่จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยผมใช้ดีมากๆเลยจะบอกว่าใช้มาประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วฮะแล้วก็หน้าก็ยังใสยังเนียนอยู่เพราะว่าตัวนี้จริงๆฮะขอ confirm เลย confirm เลยจะบอกว่าใช้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับตัวนี้นะฮะ พอเสร็จจากนี้ปุ๊บเนี่ย ใช่ว่าการทำงานมันหนักมากถ่ายละครเลิกกองตี 2ตี 3นะนี่เลยครับ ครีมตัวนี้จะช่วยทำให้ขอบตาของคุณจากที่เคยเป็นแพนด้า เพียงแค่ 7 วันนะฮะหรือเรียกง่ายว่าตัวนี้คือ 7 day 7 day นั่นเองนะฮะ7วันเนี่ยสามารถทำให้หน้าคุณเนี่ยเปล่งปลั่งสวยงามอยู่เสมอเลยนี่นะฮะตัวนี้นะครับผมอ่ะ จบแล้วปุ๊บเรามารู้ วิธีของผมในตอนเช้าบ้างดีกว่า อันนี้คือหลังจากถ่ายละครเสร็จก็ตอนกลางคืนแล้วใช่ไหมมาถึงตอนเช้าครับ ตอนเช้าผมก็นี่เลยตื่นมาใช้สบู่ตัวเดิมครับ ใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่ะ แล้วก็นี่เลย ครีมหน้าเด้งขาวอมชมพู ตัวนี้ confirm มากเพราะว่าผมใช้นะ ทุกวันครับ หลังจากแบบว่าจะออกไปไหนมาไหนต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาวนอีกทีหนึ่งคือตัวนี้ ซ้ำอีกทีหนึ่งแค่นี้ยังไม่พอนี่ ครีมกันแดดนั่นเองนะครับ จะบอกว่าสำคัญมากๆเลยตัวนี้นะแบบว่าหน้าของคนเราปกติเนี่ยถ้าเกิดเจอแดดเจออะไรเนี่ยสามารถทำให้เกิดสิว หรือว่าฝ้าได้อย่างง่ายดายทีเดียวนะครับ แต่พอมาเจอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเกราะป้องกันหน้าของเราเนี่ยจากแสงอุลตราไวโอเลตได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับ ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนแล้วนะ แล้วก็มีโอกาสอย่าลืมติดตามผลงานผมนะฮะ พยัคฆ์ยี่เกช่องเจ็ดสีนะครับ เวลาตอนเย็น 18:45 นนะฮะ แล้วก็ เอาเหลือกูต้าไทโอนอีกตัวหนึ่งใช่ไหมโอเค ลืมพูดตัวนี้ขาดไม่ได้เลยจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขาดไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้ นี่คือกลูต้าไทโอนครับสรรพคุณทำให้ผิวขาวเนียนกระจ่างใสดูอ่อนยาวอ่ะ อ่อนวัยอ่ะ ทำให้หน้าใสด้วยนะ จะบอกว่าให้ตัวนี้ confirm ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ Philogina นะฮะหน้าใสกระจ่างด้วย Philogina ครับ สวัสดีครับ